สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรจะมาเปิดกล่องชุดสโนซากุระค่ะ ก่อนจะไปสุ่มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Kunasin กันด้วยนะ โอเคค่ะ ไปดูชุดกันว่าเป็นยังไง สีชมพูขาว น่ารักมากเลยนะ ข้างหลังสวยมากเลยอะโบใหญ่เบ้อเร่อเลย ทรงผมแพรชอบทรงผมมากๆเลย หมวก หมวกซากุระ มีเชอรี่ข้างหลังด้วย อุ้ยน่ารักอะ อันนี้ skin ปืนค่ะ เฮ้ย สวยนะ เอ็ม สิบหก เท่มากเลยอะ อันนี้กระเป๋าที่ห้อยกระเป๋า ล่ม ส่วนตัวแพรว่าล่มมันดูธรรมดาไปนิดนึงนะ โอเคค่ะ ไปสุ่มกันดีกว่าเนาะ รอบนี้กล่องสุ่มจะมีมาสองกล่องเนาะ กล่องแรกก็จะเป็นชุดพิงกี้เมาส์ค่ะ ชุดพิงกี้เมาส์เปิด สิบ ครั้งจะใช้ ยู ซี ทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อยสิบ ยู ซี ส่วนชุดสโนซากุระที่เราจะมาเปิดกันในวันนี้คือเปิด สิบ ครั้งใช้ หนึ่งหมื่นสองร้อย ยู ซี ค่ะ ยังไงมันต้องเหมาอยู่แล้วอะกระดาน ถ้าอยากได้หมดทุกอย่างอะนะ เพราะว่าสี่รอบแรกอะมั่นใจเลยว่าจะต้องได้พวกเนี้ยเนี่ย เนี่ยต้องได้พวกเนี้ยแน่นอนเลย ชุดกับหมวกกระเป๋าปืนไม่ออกแน่นอน โอเคค่ะ ก็ไปสุ่มกัน นี่เห็นไหมล่ะ บอกแล้ว โอเค แต่แพ้ว่าชุดสวยนะ ทรงผมมันน่ารักมากๆเลย แพ้ว่านี้ต้องได้ร่มแน่เลย <laughs> จริงด้วยเห็นไหม อันนี้คิดว่าน่าจะได้ทรงผม ไม่ก็กระเป๋า นี่ทรงผมน่ารักมาก ทรงผมชอบมาก หมวกมาแล้ว โอเคค่ะทุกคน น่ารักมาก ไปลองใส่กัน แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยน เขาเรียกอะไร ตัวละครก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเค นี่ น่ารักมากเลย เอ้ย ที่ห้อยกระเป๋าหาย โอเค โอ้ย หน้ากากใส่มาทำไม นี่ค่ะทุกคน น่ารักมากเลย เลิศอะ ไปเปลี่ยนปืนกันค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปที่สนามฝึกซ้อม น่ารักมากเลยอะดูดี อุ้ย สวยมากทรงผม เดี๋ยวจะให้ดูสกินปืน เอ็ม สิบหก เออ อยู่ไหน ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ค่อยได้เข้าอ่ะ ดู ดูรู้เลยว่าแบบไม่ค่อยได้เข้าอ่ะ นี่ สวยอยู่นะ สวยมากเลยอ่ะ ปืน หมวก เอ้ย เออ หมวกทรงผมนั่นแหละ ถูกแล้ว เอ้ย ลายปืนสวยมากเลยนะ สวยมากเลยอะ กระเป๋าก่อน หยิบกระเป๋าก่อน กระเป๋า หมวก มันมองไม่เห็นแน่เลย เพราะว่าแพรปรับไว้ เออ มองไม่เห็น ไม่เป็นไรเนาะ นี่ค่ะ กินปืน กระเป๋าที่ห้อย ทรงผมชุด สวยมาก จบไปแล้วนะคะ สำหรับการเปิดกล่องชุดสโนซากุระเนาะ คลิปนี้ใช้ ยู ซี ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองร้อย ยู ซี ค่ะ เหมากระดานเลย เพราะว่ายังไงมันการันตีที่ต้องได้อยู่แล้วเนาะ ก็คุ้มค่ะ คุ้มอยู่ แพรก็ฝากช่อง Kunasin ด้วยนะคะทุกคน สามารถคอมเมนต์แนะนำผ่านได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือว่าใต้คลิป YouTube เดี๋ยวแพรจะแปะลิงก์เฟซกับ TikTok ในใต้คลิปนี้ไว้นะคะ ในอนาคตก็จะมีกิจกรรมแจก ยู ซี แล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะมีสตรีมเกมด้วย ถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆ ไปกดติดตามไว้เลยนะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Yeah.